ซึ่งจะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาท และ ห้าหมื่น บาท ณ โอกาสนี้ค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญคุณรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์ อธิบดีกรมวิชาการเกษตรประธานในพิธีด้านบนเวทีค่ะ เพื่อจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยกระทงดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เรียนเชิญค่ะ และสำหรับรางวัลแรก รางวัลชนะเลิศ ประเภท การประกวดกาแฟอาราบิก้า กระบวนการแปรรูปวิธีเปียก ขอเรียนเชิญ คุณวิชัยกำเนิดมงคลค่ะ ขึ้นรับถ้วยรางวัลพระราชทานด้านบนเวทีเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณวิชัยกำเนิดมงคลนะคะสำหรับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ค่ะ และถัดมาค่ะจะเป็นรางวัลชนะเลิศ ประเภทการประกวดกาแฟอาราบิก้ากระบวนการการแปรรูปโดยวิธีแห้ง ขอเรียนเชิญคุณนภาพรกำเนิดมงคล ผู้แทนคุณพิเชษฐ์กล้าพิทักษ์ค่ะ เชิญขึ้นรับถ้วยรางวัลพระราชทานด้านบนเวทีเรียนเชิญค่ะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ และลำดับถัดมาค่ะเป็นรางวัลชนะเลิศ ประเภทการประกวดกาแฟอาราบิก้า กระบวนการการแปรรูปโดยวิธีกึ่งแห้ง ขอเชิญคุณฉิงแซ่เท้าขึ้นรับถ้วยรางวัลพระราชทานด้านบนเวทีค่ะ เรียนเชิญค่ะ ค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณฉิงแซ่เท้านะคะยินดีด้วยค่ะ และถัดมาค่ะจะเป็นรางวัลชนะเลิศ ประเภทการประกวดกาแฟโรบัสต้าไม่แยกกระบวนการแปรรูป ขอเรียนเชิญคุณพีนฤทธิ์ผ่องหฤทัยกุลขึ้นรับถ้วยรางวัลพระราชทานด้านบนเวทีเรียนเชิญค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณพีนฤทธิ์ผ่องหฤทัยกุลด้วยนะคะ และสำหรับลำดับสุดท้ายกับรางวัลชนะเลิศ การประกวดการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับสวนกาแฟเพื่อความยั่งยืนตามหลักการเกษตรเชิงฟื้นฟู ขอเรียนเชิญคุณถาวร จิรนันทกุล ขึ้นรับถ้วยรางวัลพระราชทานด้านบนเวทีค่ะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะณโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญผู้รับรางวัลชนะเลิศนะคะทุกๆท่านค่ะได้ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้านบนเวทีเรียนเชิญค่ะ
ขออนุญาตกล้องผมก่อนครับทุกท่านนะครับ ครับผมรอรูปนะ หนึ่งสองครับ รูปนะครับ